คำแนะนำค่ะ suggestion
ว่า suggest ใช่ อ่ะถูกต้องค่ะ ให้เด็กหญิงซอสพริกนะคะ ว่าให้พูดอย่างนี้ค่ะ ไม่เอาไม่พูด ไม่เอาไม่เอาไม่บอกเอา
เอาไม่เอาไม่บอกไม่บอกแม่
ฮะไม่เอาไม่
ไม่เอาไม่
ไม่ไม่ไม่บอก
บอก
บอก
เอออย่าไม่เป็นผู้ใหญ่
ไม่เอาไม่เป็นผู้ใหญ่แก่มาก
เด็กหญิงซอสพริกคะอ่ะเวลาพูดหน้าสื่อก็เป็นเรื่องสำคัญเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ
พูดคำจาก็เป็นสิ่งที่สำคัญ
เสื้อขาดอีกอะ
อย่างหนึ่งเลยกับชีวิตของการเป็นดาราของเด็กหญิงซอสพริกเนาะเวลาแบบว่ามีคนพูดถึงอ่ะอย่างเช่นอ่ะเห็นเด็กหญิงซอสพริกอ่ะสมมติคุณครูเป็นนักข่าวนะคะคุณครูขออนุญาตสัมภาษณ์เด็กหญิงซอสพริกค่ะเออคุณซอสพริกคะได้ข่าวว่าเมื่อวานนี้ไปเดินอ่า เค เค Restaurant กับหนุ่มนักธุรกิจมาดใหญ่เหรอคะคุณซอสพริกคุณซอสพริกคิดว่ายังไงคะกับข่าวนี้เป็นเรื่องจริงหรือไม่คะ
โอ้เอาคำมาจากไหนกันนะคะเมื่อวานฉัน
ไม่ได้ค่ะ
อ๋อ
หนูต้องบอกว่าหนูต้องขึ้นต้นด้วยประโยคนี้ค่ะแล้วหนูจะค่อยจะอธิบายเนาะอุ๊ยแกจะแรงเพื่ออ่ะเริ่มค่ะ
สอนอะไรวะ
มึง
โอ๊ยแกจะแรงเพื่อ
อ่ะอธิบายได้ค่ะเด็กสพิษ
คำถามพอนักข่าวพูดจบหนูก็พูดอุ๊ยแกจะแรงเพื่อ
ถูก
เมื่อวานฉันอยู่ในห้องฉันไม่ได้ไปไหนเลยเอาแหล่งข่าวมาจากไหน
อ่า
พระเจ้าช็อตสุด
ตีโต๊ะ
ไม่เราอันนี้คืออะไรรู้ไหมเราจะสร้างกระแสถูกแล้วพอพอแบบว่าพอมีเรื่องมีราวใหญ่โตแล้วเนี่ยน้องซอสพริกค่อยมาขอโทษอีกทีทีหลังขอโทษประชาชนขอโทษสื่อ
ไม่ได้โกครับ อ๋อทำให้เขาติดตามเราอีกหนึ่งครั้งแล้วเหรอคะ
ใช่ ถูก ถูกถูกต้องค่ะ
ชั่วมาก
อ่ะแล้วถ้าสมมติแบบว่ามีมีคนแบบว่าพูดถึงอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นสิ่งดีๆอะค่ะเด็กซอสพริกสมมติอ่ะสมมติอ่ะพี่จิงเป็นนักข่าวนะคะพี่จิงจะบอกว่าน้องซอสพริกคะเมื่อวานเนี่ยเห็นเด็กหญิงบิงซูเนี่ยอ่าได้รับรางวัลนาคารูชอะค่ะเด็กหญิงซอสพริกรู้สึกยังไงบ้างคะกับตรงนี้
ค่ะ อ่ะสปิดก็ยินดีด้วยค่ะ
อ่ะอ่ะคุณครูจะสอนให้ค่ะโดยที่เราจะทำให้มัน impact ใจของอ่าประชาชนชาว เค เค ทั้งหลายเนี่ยจะต้องขึ้นต้นด้วยว่าหุยกามันจีอ่ะอ่ะ
ให้แกมันดีอ่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
ๆโอ้ย
จี
เฮ้ย
โอ้ยแกมันดี
แกมันดีอ่ะฉันพริกฝรั่งค่ะไม่สามารถพูดคำว่าจือได้
อ่ะ ถูกถูกค่ะ โอเคค่ะงั้นงั้นเราจะข้ามคำว่าจือไปเราว่าไอมีประโยชน์หนึ่งค่ะว่าซอสพริกถูกใจสิ่งนี้
สาพีสนใจสิ่งนี้
อะแก อ่ะถูกต้องค่ะมีโต๊ะเมื่อกี้คือดีดีมากค่ะแต่ขอเมื่อกี้ให้มันดังดังนิดนึงนะคะมันจะได้ impact ในใจคนไทยหลายๆคน อ่ะทั้งประโยคค่ะเด็กซอสพริก
เฮ้ยแกมันดีมาก
อ่ะ อ่ะถูกต้องค่ะถูกต้องเลยทั้งพีชเสียงทั้งโทนเสียงนี่ได้หมดเลย อ่ะคุณคุณบิงซูคะ คุณครูพี่คุณครูพี่เจี๊ยบคะ
ค่ะ ค่ะ
รบกวนแบบว่าเป็นนักข่าวจำลองให้เด็กหญิงซอสพริกได้ไหมคะ สัมภาษณ์เด็กหญิงซอสพริกทีค่ะ
ได้นะคะ สวัสดีค่ะคุณซอเพคือ ฮัลโหลอยู่ไหมคะ
อยู่ค่ะถามมาได้เลยค่ะแก
คือแต่ได้ข่าวว่าช่วงนี้งานน้อยเหรอคะ
ว้าย จะบ้าเหรอเขาก็ต้องอุ๊บไว้สิอะไรที่มันเป็นแบบว่าเรื่องเซอร์ไพรส์น่ะ
อ๋อแต่อย่างนี้ก็คือว่ามีเรื่องจะเซอร์ไพรส์เราแล้วนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบเร็วๆนี้นะคะ
แล้วเรื่องความสัมพันธ์กับนักธุรกิจหนุ่มที่พากันไปเดทรอบล่าสุดเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ แก เขาจือมาก
อันนี้มันพูดได้ไหม
ต้องแกจะแรงเพื่อไม่ใช่เหรอ
ดีเฉย
ว่า แก จะแรงเพื่อ ฉันไม่มีอะไรแบบนั้นหรอก ฉันได้ไหมฉันอะ ฉันได้ไหม ฉันไปเป็นฉันหรือว่า
เจียนเจียน
เดียน จะไปแกแดนไม่ไหวเลยค่ะ
เจียน
ได้ข่าวว่าตั้งแต่เป็นนักแสดงก็เริ่มหยิ่งจริงหรือเปล่าอันนี้ข่าวเขาเมาส์กัน
โอ๊ย เดียนว่าใครๆเขาก็พูดไปทั่ว
น้ำลายเหี้ย
เขาก็พูดไปทั่วนะคะจริงๆไม่มีอะไรเลยค่ะเป็นพันธมิตรกับทุกคนเลยค่ะ ไม่
คือ
ค่ะทักได้จับตัวได้เลยนะคะ
คือคอมเมนต์ต่างๆในโซเชียลช่วงนี้มาแรงมากเราได้อ่านบ้างไหม
ขอบคุณที่แจ้งให้ทราบเพราะส่วนตัวซอนพริกเองนั้น สบิไม่อ่านเลยค่ะ
เขาบอกว่าเราแอบรับงานเองนี่มันจริงหรือเปล่าคือ
โอ้ เธอมาจากแหล่งข่าวไหน เธอพูดอ่ะเธอมีหลักฐานหรือเปล่าเขาคนนั้นคือใคร
เขาน่ะเขา
ฮะ
เริ่มบินแล้ว
เอามาจากไหน
มีคนบอกว่าเราอ่ะรับงานเองบ้างแล้วก็ทำอะไรวีนวีนอันนี้เรื่องจริงหรือเปล่า
ฉันไม่เคยทำแบบนั้นน่ะ นั่นคือความเป็นจริง เพราะฉัน ซอนพริกแปลว่าอิสระ เข้าใจไหม
คือ แล้วอย่างนี้คุณซอสพิษให้กำลังใจตัวเองบ้างกับข่าวที่กำลังเผชิญอยู่เนี่ย
สปีกอดตัวเองเป็นรูปผีเสื้อค่ะ ดูใช่ไหม
อ่ะ
แล้วคุณพ่อคุณแม่เครียดบ้างไหมคะได้คุยกับพ่อแม่บ้างหรือเปล่า
คุณ
คุณครูเครียดละคุณพ่อคุณแม่ไม่เครียดละคุณครูเครียดแล้วตอนนี้
คุณพ่อกับคุณแม่ มี ต้อง ต้องเดินทางไปต่างประเทศค่ะ
อันนี้ค่ะถ้าค่ะ
ซึ่งไปทำธุรกิจ
คุณครู คุณครูมี suggestion นะคะเด็กซอพริกถ้าเด็กซอพริกไม่อยากที่จะพูดอะไรคุณเด็กเอ่อคุณครูมีมีนั้นเอ่อสิ่งว่า
คำแนะนำค่ะ suggestion
suggest ใช่ อ่ะถูกต้องค่ะให้เด็กซอพริกนะคะว่าให้พูดอย่างนี้ค่ะ ไม่เอาไม่พูดไม่เอาไม่เอาไม่บอกเออ
เอาไม่เอาไม่บอกไม่บอกแม่
ฮะไม่เอาไม่
ไม่เอาไม่
ไม่ไม่บอก
บอก
บอก
ไม่เอาไม่เป็นผู้ใหญ่แก่มาก
เอออย่าไม่เป็นผู้ใหญ่
ไม่เอาไม่พูดอ่ะ
มาก แก่เหมือนกันเลยถ้ารู้อะ
ลองสิคะลองสิคะอ่ะ อ่ะไม่ค่ะเอาเอา
คืออย่างนี้ถ้าพ่อกับแม่เนี่ยรู้สึกยังไงบ้างได้คุยกันบ้างหรือเปล่าถึงข่าวทั้งหมด
อ๋อ พ่อกับแม่ พ่อแม่ไม่ให้พูด ไม่เอาไม่เอาไม่บอกไม่ไม่บอก
ไม่บอก
ไม่บอกไม่บอกไม่บอก
ไม่บอก
ร้องผิดไอ้เหี้ย
แล้วเรื่องความรักล่ะคะได้ข่าวว่าอายุสิบห้าแล้วก็เริ่มมีความรักได้แล้วหรือเปล่าช่วงนี้มีหรือเปล่า
เออถ้าจะตอบเรื่องความรักควรเริ่มยังไงดีคะคุณครู
ตลอดตลอดตลอด
อย่างนี้ค่ะ เด็กมีปัญหา ช่วยไม่ได้เลยเธอไปโอ้อ้าวไม่ใครเล่นเลยเหรอ
มันก็ไม่เอาขึ้นมาจากยุคนั้นเลยเนาะ เอาลงไปเรื่อยๆอ่ะ
อ่ะ เอาไป เดี๋ยวคุณครูขุดจากคลิปกันให้ค่ะเดี๋ยวคุณครูขออนุญาตเปิด playlist แป๊บแป๊บนะคะ อ่ะต่อค่ะต่อค่ะ
มีคนก็มาจีบบ้างหรือเปล่าอายุก็สิบห้าแล้วอ่ะโห
ส่วนมากก็มีค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ไม่โฟกัสเลยค่ะ ตอนนี้เพิ่งได้รับตำแหน่งก็จะโฟกัสแต่งาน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 มาโดยตลอดค่ะ
อ่ะ
ไม่โฟกัสแปลว่ายังไม่รีบใช่ไหมคะสำหรับเรื่องความรัก
ไม่รีบค่ะไม่รีบเลยค่ะ
ถ้ามีคำปัญหาแบบนี้มา
สุดท้ายนี้อยากฝากอะไรกับแฟนๆบ้างไหมคะ
ขอบคุณ
ขอโทษค่ะ
เสียงปรบมือและกำลังใจ ที่ต่อสู้ไป
ให้ต่อสู้ไป
อย่าได้ถอยหนี
อย่าได้ถอยหนี
ความภาคภูมิใจที่มี
ความภาคภูมิใจที่มีเกียรติยศศักดิ์ศรี
เกียรติยศศักดิ์ศร จากพวงมาลัยเฮ้
ดี ดี ดีเลยค่ะ
กูเหนื่อยใช่ไหม
อันนี้คือถือเป็นการเรียกยอดวิวทางด้านโซเชียลมีเดียนะคะ วันนี้ครูไม่ได้เพียงแค่
มันจะต้องแมสแล้วเขาจะต้องเต้นลงตอกตอกันแน่ค่ะ
ถูก ถูก ถูกต้องค่ะ อ่ะ วันนี้นะคะ คุณครูคิดว่าเด็กหญิงซอสพริกได้ไม่อะไรมากก็น้อยไปจากคลาสคุณครูพี่เจ้าหญิงนะคะ
ได้ไม่มาก
หวังว่าอ่าเวลาเวลาที่จะพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเด็กหญิงซอสพริกอย่าลืมว่าเราเนี่ยเป็นดาราเนาะ เรามีกล้องจับจ้องอยู่ตลอดเวลา เราห้ามหลุดเลยค่ะ ห้ามหลุดว่าเจียน ห้ามหลุดเด็ดขาดเจียนเอยหรือว่าจะเป็นจีจีอะแกหรือว่าจะเป็นการพูดที่แบบว่า
ซอยซอยไปเก็บ
จีบปากจีบคออย่างเงี้ยค่ะ เด็กหญิงซอสพริกอย่าลืมเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ ได้เจนโอเคค่ะ จะเข้าเข้าในค่ะ
เข้าเข้าใน
ค่ะ
เข้าในได้ถูกถูกแล้วค่ะเด็กหญิงซอสพริก ถูกแล้วที่ keep characters ในตัวตัวนี้ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวในอันดับต่อไปใน lesson ต่อไปเงี้ยค่ะเด็กซอสพริกเดี๋ยวคุณครูพี่จิงจะเตรียมที่จะให้เด็กหญิงซอสพริกพูดภาษา um, English ลองลอง English
ได้ค่ะ
English ดีค่ะ English
อินดี
English
อินดี
yeah yeah แบบอ่ะอ่ะอีกอีกนิดนึงค่ะ อีกหนึ่งการบ้านค่ะ สมมติเวลาใครมาพูดกับเด็กซอสพริกอีกซอสพริกว่า yeah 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 ขึ้นมาก่อน จะได้แบบดู
ยา
international yeah
ยา
yeah exactly ค่ะเด็กซอสพริก
ยา
สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูพี่เจ้าหญิงขอขอบคุณนักเรียนซอสพริกที่น่ารักของคุณพี่เจ้าหญิงมาตลอด ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ
นักเรียนทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะคุณผู้พี่นาวินดี